สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการเคลียร์ Defense Stage ด่านที่ ยี่สิบ กันนะครับ เราก็ไปกันเลยครับ จะเหนื่อยๆหน่อยครับเพราะแม่งมีเริ่มมี screamer แล้วครับ เหนื่อยนะครับทั้งนั้น ยิงหลายนัดอยู่นะ บอกซอมบี้มึงเลือดขนาดไหนวะเนี่ยอันนี้ขนาดปืนยิง damage เป็นล้านเลยนะเนี่ย บอกยิงแม่งก็จะตาย โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับ มาได้เสียวตรงเทศกาลงานวัดจริงๆนะครับท่าน โอ้โหต้องยิงไม่ตายนี่กูตายแทนนะเนี่ย ต้องยิงให้มันสงัดที่อกนะครับ มึงกับกูใครจะลงก่อนกันเลยทีนี้ ผ่านแล้วนะครับโอ้ ปืนแรงก็ใช่ว่าจะเอาง่ายนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับบอกเลย เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับว่าฆ่าง่ายบอกไม่ง่ายเลย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Defense Stage ด่านที่อ้าว มีโฆษณาบ่อยจริงเว้ย ด่านที่สิบนะครับเป็นไงครับก็เริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวด่านต่อไปก็ยากกว่านี้ โอเคครับฟังนะครับ ก็สนุกกันไหมครับกับ Defense Stage ด่านที่ยี่สิบใคร ยังไม่ผ่านก็บอกกันได้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ปืนแรงๆครับก็จะผ่านได้ไม่ยากหรอกครับพยายามให้ power มันเกินไว้เยอะๆอาจจะดีครับเล่นง่ายหน่อย ถ้าแบบเสมอตัวนี่มันจะเหนื่อยๆอย่างนี้แหละครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถกดติดตามมาได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะมาเอามาให้ให้ดูกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ